สวัสดี เอฟ ซี ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ พบกันวันที่ สิบสี่ นะครับ สรุปผลนะครับ สรุปผล ก็ที่ให้กับสมาชิกนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ รูดศูนย์ก็เป็นสูตรหลักอยู่แล้วนะครับ ก็มี สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ รูดศูนย์นะครับ แล้วก็รูดเบิ้ลนะครับ รูดเบิ้ล ก็รูดศูนย์ก็เข้าไปที่ สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นนอยสุดท้ายเลยนะครับ ก็ได้แนะนำสมาชิกไปแล้วนะครับว่า นอยที่ หนึ่ง สอง สาม เว้นไปเลยครับ ถ้าไม่มาก็รูด เฉพาะนอยที่สี่ก็คือนอย วี ไอ พี เท่านั้นนะ เนื่องจากอ่าศูนย์มาถึง สี่ วันแล้วนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบแล้วก็มาตามที่ให้นะครับ โอเค แปดสาม นะครับ ก็เข้านะครับ ชุด สามห้าแปดสาม แล้วก็ แปดห้า นะครับ เข้าตรงๆ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ที่เข้าที่เข้าประจำอยู่ก็จะมีศูนย์นั่นแหละครับนะซึ่งเป็นสูตรหลักของช่องนะครับ ก็ได้แนะนำเทคนิคไปแล้วนะครับ เป็นไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม รอสี่ นะครับ เพราะว่าศูนย์ก็มาอันนี้นับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ก็เลยให้เล่นแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ พรุ่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าใครมั่นใจว่ามาน้อยที่สามก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าชอบก็จะรูดน้อยที่หนึ่งก็ตามสะดวก เบิ้ลนะครับ เบิ้ลวันนี้มา พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มานะครับ ก็กล้าจะมาในรูปของ เก้าหกหกเก้านะครับ ตามเรานะครับซึ่งออกวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะมี อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราจะเริ่มนำเข้ามาใช้นะครับ ก็คือรูดเก้าอ๋อใช่นะครับ รูดเก้า วันนี้ให้รูดเก้าอยู่นะครับ แต่เจาะไม่เข้านะครับ แต่ว่าให้รูดนะครับ สูตรรูดก็คือรูดนะครับ จะมาแทนอ่านะครับ สลับกับ เบิ้ลนะครับ เพราะว่าเบิ้ลไม่ได้มา เบิ้ลจะมาเป็น วันเว้นวันนะครับ แต่ถ้ามาทุกวันตอนนี้คือเก้านะครับ วันนี้ก็มีเก้าเก้าหนึ่งเก้านะครับ ทุกวันอ่านับตั้งแต่ นับตั้งแต่วันที่สี่นะครับ มกรา จนถึงวันนี้นะครับ เก้ามาทุกวันนะครับ หนึ่งถึงสอง ตัวบางวันก็สามตัวนะครับ ลองดูนะครับ วันที่สิบห้านะครับ เป็นสูตรใหม่รูดเก้า เดี๋ยวจะเจาะก็ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เจาะก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับวันที่วันที่สิบห้านะครับ วันที่สิบห้า น่าจะมีอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะดูให้นะครับ อันนี้คือเจาะสำหรับวันที่ สิบห้า ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ ก็เริ่มจากหกหนึ่งครับ แล้วก็หกเก้านะครับ ก็คือ ตามมาจากเก้าเก้านะครับ แล้วก็ไปตรงกับ ราวด้วยนะครับ นี่คือชุดแรกนะครับ ชุดที่สองก็หกสาม หกห้า แล้วก็หกแปดโอเคนะ เราคงเน้นไปที่หกแปดนะครับ แล้วก็หกสามตัวเดิม ถัดมานะครับเก้า รูดครับ เป็นรูดสูตรใหม่นะครับ รูด รูดตั้งแต่น้อยที่หนึ่งไปเลยนะครับ น้อยกิจ หรือถ้าเกิดน้อยที่หนึ่ง สอง สามไม่มาก็รูดน้อยที่สี่นะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องคิดมากว่ารูดน้อยไหน หนึ่งกับสี่จบครับ มีหลายสูตร หรือไม่ก็เป็นหนึ่งกับอ่าน้อยที่หนึ่งกับน้อยที่สาม มาจะมาจะเว้นนะครับ เป็นน้อยหนึ่งนะ ตัวเจาะเก้าก็จะมีตามมาจากที่วันที่สิบสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับ เน้นเก้าสี่นะครับ มาบ่อยนะครับ ถัดมา สี่ห้า สี่สาม สามก็เป็นสามสี่นะครับ อย่างนี้มาบ่อยนะครับ แล้วก็สี่แปด แปดสี่ก็เริ่มมานะครับ ก็สองตัวนี้นี่แหละครับ โอเคนะครับ ก็อ่า แปดสามที่ออกไปนะครับ ก็ตามด้วยสามห้า แล้วก็ห้าแปด ชุดนี้มั่นใจว่ามาแน่นะครับ ชุดนี้จะมาเรื่อยๆนะครับ แทบจะวันเว้นวันนะครับ แทบจะ มาเรื่อยๆนะครับ ในหนึ่ง นะครับ แปดสามสามห้า ห้าแปด โอเคนะ ก็แล้วก็ศูนย์ก็คือสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ โอเค แน่นอนครับ ต้องรูดอยู่แล้วครับ รูดศูนย์ อ่า นะครับ รูดศูนย์ก็คือน้อยหนึ่ง น้อยสอง น้อยสาม ไม่มานะครับ ก็รูดไปเลยครับ น้อยสี่ หรือหนึ่ง สอง เริ่มตั้งแต่น้อยสามนะก็ได้นะครับ ใครชอบ อาจจะมาได้ตั้งแต่สามถึงสี่นะครับ แน่นอนครับ ก็เตือนไว้นะครับ ศูนย์ วันนี้มาห้าวันแล้วนะครับ มาได้ไหม ก็เคยมาสูงสุดถึงแปดวันนะครับ ปกติสี่วัน ห้า สี่ห้าวันนี้ปกตินะ นับให้แล้วก็ตอนนี้มาห้าวันนะครับ ล่าสุด ล่าสุดก็มาประมาณ สี่ถึงห้า วันเช่นกัน อาจจะหยุด <coughs> ก็ ก็เลยให้เล่นเฉพาะนอยสุดท้ายนะครับ ใครชอบสูตรนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สมัครสมาชิกนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ N O N G สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทักมามีค่าใช้จ่ายนะครับ พร้อมค่อยทักนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ